โอ้ ด้วยความฮ้อนครับ น้ำเริ่มแห้งหมด เบ็ดเฮาค้างโคกครับ เบ็ดค้างโคก โอ้ย บ่เคยแห้งปานนี้นะครับ เกลี้ยงมิดลิ้น เนี่ย ร่องคันนาเฮาที่เคยใส่เบ็ดครับ หมด แห้ง แห้งแก๊งๆ เลยบัดนี้ โอ้ย แห้งจักสิว่าแห้งแนวใดเลย แห้ง แห้งคักแห้งแน่ <laughs> พุ้นเบ็ดเฮาหลังหนึ่งจมขี้ตมอยู่พุ้นน่ะ เอ้ย แห้งคักครับ นี่ล่ะ เพราะความฮ้อน เพราะความฮ้อนเฮ็ดให้เป็นแนวนี้เนาะครับ โอ้โห เบิ่งด้วยบัด พามาเบิ่งผลงานพี่น้อง โอ้ย ปลากระบืนไปไสบ่ได้ มันฮ้อนหลายก็ตายคาที่บัดนี้ เอ้า ขนาดปลายังไปไสบ่ได้นะครับเนี่ย โอ้ย ตายคาที่เลย นี่แหละความฮ้อน อย่าว่าแต่คนครับ ปลาในน้ำยังตาย บ่เหลือหรอครับ โอ้ย เสียดาย เสียของหมด เบิ่งเอาครับพี่น้อง นี่แหละแดดแผดเผา เบ็ดก็ค้างโคกครับ นั่นเบ็ดค้างโคก ปลาตายเบิดครับ น้ำมันฮ้อนเนาะ มันมีเหลือเนี่ย นี่เอาเจาะแอะแจะนี่ ปลาตายเบิด น้ำฮ้อน เบ็ดก็ค้างโคกเบิดล่ะ เหลือเอาเจาะแอะแจะนะ โอ้ย ปลากระดีตาย พุ้น พามาเบิ่ง โอ้ย เสียของ เสียของหมด <laughs> โอ้ย เบ็ดค้างโคกครับ เบ็ดค้างโคก พุ้นน่ะ โอ้ ปลาตายครับนี่ ปลากระดีตายอ้อเนาะแอะแยะครับ โอ้ย พุ้น ปลาค้างโคกพุ้น มันฮ้อนเนาะ อยู่บ่ได้ ตายเบิดปลาพุ้น ปลากระดีพุ้นน่ะ โอ้ย หมดแล้วหม่องหยอดเบ็ดเฮา มีแต่ขี้ดินบัดนี้ น้ำบ่มี เออ ปลาผักบุ้งยังใหม่ครับพี่น้อง ความฮ้อนเห็นบ่ ผักบุ้งบ่มีสีเขียวเด้ สีใหม่ๆ นะนี่ โอ้ย บ่เหลือหยังแล้วครับวันนี้ ปลาเผลอกะหนีหมดแล้ว มันสิไปหนีหาแหล่งน้ำไสน้อบัดนี้ แห้งเบิดหม่องใส่เบ็ดเฮา บ่มีหม่องใส่ปลาอีกแล้ว น้ำมันแห้ง เบ็ดข้างโคกครับ ไม่เหลืออะไรเลย เบิ่งเอา เบิ่งเอา นี่เบ็ดเฮาข้างโคก ว้าย หมดแล้วหม่องใส่เบ็ดเฮา นี่แหละ พิษความฮ้อนอิหยังเนาะนี่ หลุมอิหยังเนาะนี่ บ่มีแล้วหม่องหว่านเบ็ด เอ้ย หม่องใส่เบ็ดบ่มีแล้วบัดนี้ น้ำบ่มี น้ำแห้งหมด <laughs> เอา พามาเบิ่งผลงานของความฮ้อนครับ ทุกชีวิตอาจสิดับได้ครับ เพราะความฮ้อน ขนาดปลาว่าอยู่ในน้ำเลิกๆ ยังตายเนาะครับ น้ำมันแห้ง อุ้ย หอยมี เหลือเอาเจาะไอ้แจะแถวนี้ก็พอเลิกอยู่ เออ อันนี้เพิ่นมายองปลาตั๊วนี่ ฮอยเพิ่นยองปลาเด้อนี่ หมดกันบาดนี้ จากทุ่งนาอันซุ่มซื่น <laughs> กลายเป็นหยังเนาะบาดนี้ ไป กลายเป็นดินแห้งแกร็งแกร็ง แห้งเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีหม่องใส่มองให้เบิ่งแล้วบัดนี้ บ่มีหม่องใส่เบ็ดให้เบิ่งแล้ว มันคือเฮ็ดเส้นคักแท้บัดนี้ บ่มีหม่องฮอดใส่เบ็ดบัดนี้ จื่อบัดนี้ ความฮ้อนจื่อ โอ้ย เอา เนี่ยหม่องที่เฮาใส่มองลงเบ็ดกับทุ่งนานะครับ ตอนนี้บ่เหลือน้ำพอเม็ด มีแต่ขี้ดินแห้งๆครับเนี่ย ที่เฮาใส่มองใส่เบ็ดเนี่ย คลิปที่ผ่านๆมาที่ได้เบิ่งกันก็จากหม่องนี้แล้วครับ แต่ปีนี้พิเศษแห้งเกลี้ยง แห้งบ่มีหยังเลยบัดนี้ เบิ่งเอาครับ มีแต่เป็ดกับนกมาหากินแล้วสิเก็บหาเลาะไข่มันนี่บ่วะ น้ำก็เหลือซ้ำนี่ครับเอ๊ะแจ๊ะหมดเลย หมดคักหมดแน่บัดนี้ เอา พาเลาะทงต่อเนาะครับ เลาะเบิ่งทง สิไปหาปลาหม่องได้มาให้ พี่น้องได้เบิ่งบัดนี้ แห่งโพดแห่งโพเว้ย อุ้ยบุยบุยอยู่อุ้ยน้ำคอนเนี่ย แม่นเพิ่นก็มางมแล้วเนี่ยพอได้อยู่ โอ้แต่ว่าห้อยคนงมก็หลายเลยเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย แห่งแน่ก็มีแต่งมแล้วบัดนี้ เฮ้ยโอ้ ปลาครับปลาอุ้ยปลาขอนวะ ว้า คักอยู่เด้นี่ ว้ย งมนี่ก็ว่าคักอยู่เด้นี่ เอา เดี๋ยวอีก สิมางมอยู่สิมางมอยู่ยังพอเหลือได้จับให้เบิ่งอยู่ครับพี่น้อง โอ้ย อันนี้แห้งแล้งของแท้ครับ <laughs> แต่กกตาลเฮายังอยู่คือเก่าครับโอ้ย กกตาลหม่องนี้ยังอยู่คือเก่า <laughs> ทุ่งนาบ่มีน้ำก็บ่สะทกสะเทือนเลยเนี่ย กกตาลยังอยู่คือเก่า อ้าวให้เบิ่ง บรรยากาศครับตอนมีน้ำก็บ่มีน้ำเป็นแนวใด นี่ครับ ล็อตสุดท้ายก็เหลือซ้ำนี่น้ำ อีก 2-3 มื้อก็คือสิแห้งหมดแล้วแถวนี้ มันสิคั่นปลาแล้วเนี่ย โอ้ย มีฮอยคนมาคั่นก่อนแล้วเนี่ย โอ้ย บ่ทันดอกคันซั่น แล้วก็สิแม่นเหลือเขาตั๊วนี่ โอ้ บ่ทันเขาแล้ว เขางมกินก่อนแล้วเนี่ย หมดแล้ว หมดแล้ว เขางมกินก่อนหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว จบ สุด บัดนี้ สุดปุด สุดปุดแล้ว บ่มีแล้วบัดนี้ สุดปุดแล้ว บ่มีละ หมดแล้ว โอ้ นี่แหละเนาะ ความฮ้อนเป็นเหตุเนาะครับเนาะ จากเคยมีน้ำเคิ่งแอวก็บ่มีแล้วครับบัดนี้ ความฮ้อนเป็นเหตุ เอ้า มีแต่สิหากบแล้วบัดนี้ ต่อไปกบสิซนแล้วบัดนี้ โอ้ย ดินแตกระแหง โอ้ย มีแต่สิหากบหาเขียดแล้วครับบัดนี้ แห้งหมดแล้ว ทุ่งนาเฮา เอา สิไปกู้เบ็ดข้างโคกก่อนบัดนี้ เอา นี่เบ็ดข้างโคกเฮาครับ โอ้ย นี่คือเบ็ดเฮาเลยนี่ เบ็ดพ่อครัวลูกทุ่งเลยนี่ <laughs> เอ้ย เบ็ดพ่อครัวลูกทุ่งอ่ะ มื้อนี้เป็นการเลาะเก็บเบ็ดข้างโคกครับ น้ำแห้งเบิด เอา มาเลาะเก็บเบ็ดข้างโคกครับ เอาเบิ่งด้วย เบ็ดข้างโคกครับ เอา เอา มาเขี่ยวครับเบ็ดเฮา โอ้ย มื้อนี้บ่ได้มากู้ปลาครับ <laughs> มากู้เบ็ดข้างโคก เดี๋ยว เฮ้ย ยังคอยปลดมัน เอ้า ปลดบ่ออกก็บ่เอา เอา มาเลาะเอาเบ็ดคืนครับ บ่มีหม่องใส่ละบัดนี้ <laughs> น้ำบ่มี บ่มีหม่องใส่แล้ว ข้างโคกสุลังเนาะครับ น้ำหมดแล้ว เอา ข้างโคกสุลังว่าซั่น เอา ปลดเอาเบ็ดซื่อๆ ดอกครับ เอา อันนี้บ่แม่นถืกปลาเด้อครับเด้อ เบ็ดข้างโคกครับ มากู้เบ็ดข้างโคก อันนี้ได้แต่หมากเบ็ดนี่แหละ <laughs> ครับ โอ้ย แห้งจนบ่เหลือหยังครับบัดนี้ เอ้ย อ๋อ มากู้เอาเบ็ดคืนครับ โอ้ย แห้งครับ อุ้ย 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 อ้าว ยังจมอยู่นี่หว่า ขี้โคลนตายแล้ว ขี้ตกแล้ว ห่วย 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 เล่นกูแล้ว โอ้ย เอา อุ้ย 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 โอ้ย ว่าจะเก็บเบ็ดข้างโคกก็ตกขี้ตมซะแล้วเนาะ เอา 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 เอ้ย เออ เบ็ดข้างโคกครับพี่น้องเอ้ย น้ำแห้งแล้ว เอา โอ้ย แต่ว่ายังมีขี้ตมอยู่เด้อนี่ มื่นอยู่นะ ยังซุ่มอยู่ ปลากะมุดตายไว้ละ เบิ่งเอาครับ ความฮ้อน ปลาวันแน่ๆ ยังไปบ่รอดครับ ปลาค่อวันแน่ๆ ยังไปบ่รอด เห็นบ่ครับนี่ ตาย สิบืนหนีกับเพราะความฮ้อนครับ สิบืนจากน้ำตื้นสิไปหาน้ำลึก บ่ทันได้ครึ่งทางเสร็จจ้อย เพราะความฮ้อนครับ ไปบ่ถึงปลายทางเลย เพิ่นกะว่าสิหามุดไปหม่องเลิกๆๆๆๆ พุ้น บ่ทันจ้อย เอา เก็บเบ็ดข้างโคกครับ ภารกิจใหม่ บ่แม่นเก็บปลา <laughs> เอา ไหลมาโฮมกันหม่องนี้ เอา โอ้ยขาดบ่ เฮ้ยขาดใจ คอยเก็บไป ลุยต่อลุยต่อ เนี่ย เอานี่ก็ข้างโคกอีกหลังหนึ่งครับเอ้ย มามา เอา เอา แล้ว การกู้เบ็ดข้างโคกก็เรียบร้อยครับ กู้ว่าเบิดแล้วครับโอ้ยผมมีน้ำใส่แล้วครับวันนี้ ภารกิจ <laughs> เก็บเบ็ดข้างโคกจบแล้วพี่น้อง ผมไม่แนวใส่แล้วบัดนี้ โอ้ยถุงหน้าแห้งครับ
ตัดตูดก็จะไปอยู่อันไหน
ตัดตูดก็อยู่
เบิ่งครับพี่น้อง
อันนี้บานนี่หว่าตัดตูดก็อยู่อันโน้นแหละ
ความร้อนความแห้ง
อยู่อันไหนอ่ะ
ปลากระเซ็ดมาก้องด้องครับ
อันโน้นบานนี่หว่า
เนี่ยไปได้ในร่อง
อันโน้นตัด
มันบานก็ถ่าย
สวนมาครับเนี่ย
ออกตัดขอบ
ไปสองอันแล้วถ้าถอดพิมพ์ตัดออกก็จะเป็นพับหน้า
โอ้
ก็ถอดถอด
พับหน้าก็
ให้
ปลาในร่องสวนมันก็ฮ้อนตายเบิดครับบ่เหลือ
ตัดขอบ ตัดตูดจะมาอยู่นะตัดตูดก็ต้องไปอยู่อันที่ใส่ขอบนู่น